หลายฝ่ายนะคะจับจ้องกันที่คำตัดสินขององค์กรอิสระในเดือนนี้ค่ะที่มีทีท่าหวังจะพิจารณาคดีให้เป็นโทษแก่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะแต่ว่าจะบรรลุผลตามที่ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลตั้งใจไว้หรือไม่นั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าติดตามจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน เรื่องบทจบการเมือง เดือนเมษายน แหลมคม ชี้ชะตา ยิ่งลักษณ์ หากไม่มีอุบัติเหตุใดนอกเหนือจากหกล้ม เนื่องจากทางยกระดับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรน่าจะเดินผ่านเดือนมีนาคมมาได้ เหยียบเข้าสู่เดือนเมษายน หากนับจากเดือนสิงหาคม 2554 ผ่านเดือนสิงหาคม 2555 ผ่านเดือนสิงหาคม 2556 ขณะนี้อยู่ในเดือนมีนาคม 2557 เป็นอันว่าอยู่มาได้ 2 ปี 7 เดือน นานกว่ายุคของนายสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรี นานกว่ายุคของนายสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี หากนับตามคำสบประมาทนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อประสบกับมหาอุทกภัยในเดือนตุลาคมหลายคนคาดว่าไม่น่าจะรอดเกินเดือนธันวาคม 2554 แต่ก็รอด ตามการวางพิมพ์เขียวบนพื้นฐานแห่งโหราพยากรณ์ วันที่ 8 ตุลาคม 2556 นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรน่าจะเดสมอเร่ แต่ก็อยู่มาได้จนถึงเดือนเมษายน 2557 เมษายนอาจเป็นเดือนแห่งการลงดาบ ประเมินจากความเชื่อมั่นของนายสุเทพเทือกสุบรรณมีแนวโน้มและความเป็นไปได้สูงอย่างยิ่งว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ควรอยู่เกินเดือนเมษายน ยิ่งสัมผัสอาการเข้มข้นคึกคักของปปช.ยิ่งใจหาย ศาลรัฐธรรมนูญเพิ่งชี้ให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ต้องเริ่มต้นใหม่ก็มีกรณีโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนสีตั้งแท่นรอท่าอยู่เช่นเดียวกับปปช.เร่งรัดในเรื่องจำนำข้าวซึ่งไม่ว่าระดับข้าราชการประจำไม่ว่าระดับรัฐมนตรียังไม่มีใครถูกฟ้องร้องในข้อหาทุจริตแต่ทำท่าว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะโดนก่อน จำนำข้าวอันเป็นเรื่องที่ดำเนินการในปี 2554 แต่ก็สามารถแซงคิวระบายข้าวซึ่งเป็นโครงการในรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตั้งแต่ปี 2552 ยังไม่มีการนับหนึ่ง เหมือนกับกรณีการขอคืนและกระชับพื้นที่ในเดือนเมษายน พฤษภาคม 2553 อันส่งผลให้มีคนตายร่วม 100 ศพ บาดเจ็บเกือบ 2,000 คน แต่ตราบกระทั่งณวันนี้ปปช.ยังไม่ได้มีการขยับขับเคลื่อน แต่จำนำข้าวในปี 2554 เดินหน้าไปก่อน แต่ย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีในปี 2554 เดินหน้าไปก่อน การประกาศว่าดิฉันพร้อมยอมตายเพื่อประชาธิปไตย คล้ายกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะถอดใจและยอมจำนน เป็นความจริง เหมือนกับตั้งข้อสังเกตว่าปปช.น่าจะเป็นกรรมการ แต่กลับแสดงตนเหมือนกับเป็นคู่กรณี ยิ่งวันนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรยิ่งเหมือนตัวละครในวรรณคดี เพียงแต่เป็นตัวละครที่ถูกกลั่นแกล้งทำร้าย เพียงแต่เป็นตัวละครที่ถูกกีดกัน เพราะแม่เลี้ยงใจดำผลักไสให้ออกจากบ้าน ใครเล่ากำลังเล่นบทแม่เลี้ยงใจร้าย คนที่ติดตามการเมืองตั้งแต่เลือกตั้งเมื่อเดือนกรกฎาคม 2554 เป็นต้นมา ย่อมมองออก คำถามอยู่ที่ว่าชาวบ้านจะมองออกด้วยหรือไม่ หากเมื่อใดชาวบ้านมองออกและแสดงความโน้มเอียงที่จะเห็นอกเห็นใจ เมื่อนั้นการรุกไล่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะแปรเปลี่ยน เดือนเมษายนอาจเป็นเดือนแห่งการพิฆาตเข่นฆ่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อาจเป็นการขีดเส้นใต้บทสรุปทางการเมือง แต่นั่นก็มิได้หมายความว่าจะจบแบบ happy ending จากนี้จึงมองเห็นสมรภูมิการขับเคี่ยวอันร้อนแรงและแหลมคมยิ่งของสังคมการเมืองไทย ด้านหนึ่งมีทัพใหญ่เร่งเครื่องเต็มที่ในการขับและโค่นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ขณะเดียวกันด้านหนึ่งมีทัพใหญ่ตระเตรียมออกมาปกป้องและให้ความช่วยเหลือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เดือนเมษายนจึงเป็นเดือนแห่งการสับประยุทธ์ชิงชัย